โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ THE WALLSTREET FINANCIAL นะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับหัวข้อดูโซน เอ็ม หนึ่ง ยังไงให้เท่ากับกำไรอ่านะครับต้องบอกว่าผมเชื่อว่าเป็น อี พี ที่หลายๆคนเนี่ยติดตามมาแล้วตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ใช่ไหมเป็นการเข้าซื้อยังไงของ เอ็ม หนึ่ง ทำให้มีจุดเข้าแม่นขึ้น แต่วันนี้เราจะมาดูเป็นโซนเลย แล้วก็เล่นได้หลายๆรอบเลยนะครับว่าเฮ้ย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยโซนมันเป็นอย่างนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยไม่พลาดง่ายๆมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับขออนุญาตชวบนะครับเอาตัวผมลงมาข้างล่างก่อนนะฮะชวบเอาตัวผมลงมาข้างล่าง แล้วก็นะครับตอนนี้เราอยู่หน้ากราฟของทองคำ หน้ากราฟของทองคำนะผมขอย่อกราฟลงมาเพื่อไม่ให้เราเห็นกราฟนะครับแล้วก็ย้อนมาที่ปีอะไรเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสาม นะขอดูหนึ่งนาทีว่ามันอนุญาตไหมไม่อนุญาตนะครับนี่แหละฮะไม่อนุญาตนะแล้วก็เดี๋ยวดูที่ สองพัน เท่าไหร่ เอ่อมาที่ สองพันยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วกันเนาะเออขอดู เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่อนุญาตนะครับอ่าเดี๋ยวเราต้องมาดูที่ เอ็ม หนึ่ง แล้วกันขอกดดู เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เนี่ย นะครับเดี๋ยวเรา ย้อนเลย ย้อนกลับไปไกลๆแล้วกันนะครับย้อนกลับไปไกลๆแล้วก็มาตรงนี้ อ้าวโอ้ตรงนี้สิ้นสุดแล้วของ เอ็ม หนึ่ง นะครับ อันนี้คือสิ้นสุดของ เอ็ม หนึ่ง เลยนะครับ อ่าเราได้มาแล้ว เราได้มาแล้วตอนนี้ตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้ครับคอนเซปต์เลยคือถ้าเกิดว่าเราจะเล่น เอ็ม หนึ่ง เป็นโซนเนี่ยเราจะต้องรู้จัก Demand Supply Zone Demand Supply Zone หมายความว่ายังไงหมายความว่าปกติเนี่ยเราเคยเล่นใช่ไหมนี่แนวต้านของเราเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแท่งคู่ แบบนี้อ่าถูกไหมเป็นแบบนี้แนวรับสำคัญเป็นแท่งคู่แบบนี้แนวต้านก็จะเป็นแบบนี้อ่าโอเคไหมแต่สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยจะเรียนกันวันนี้ก็คือเป็นโซนก็คือเน้นมีจุดช่วยเหลือหรือเอาง่ายๆเน้นที่มีโซนแนวต้านเยอะๆแบบนี้ อ่านี่ครับเป็น demand supply zone เนี่ย supply ที่อยู่ข้างบน demand อยู่ข้างล่างนะครับแต่ประเด็นคือการที่เราเข้ามาในหน้ากราฟเนี่ย แล้วเรามาตีแบบนี้เลย มันง่ายเกินไปแล้วที่สำคัญคือหลายๆตำราสอนแบบนี้ซึ่งการที่คุณย่อไปปุ๊บแล้วคุณตีโซนแบบนี้เลยตีโซนแบบนี้เลยนะมันจะทำให้คุณเนี่ยพลาดเพราะอะไรครับเพราะ time frame ที่มันใหญ่กว่าไอ้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันไม่อนุญาตและถือว่าเป็นแนวต้านปลอมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าไอโซนพวกนี้มันใช้ได้จริงๆอยากรู้ไหม อยากรู้เรามาเจอกันนะครับคอนเซปต์เลยก็คือ การที่เราจะรู้ว่าโซนนะครับ โซนของ เอ็ม หนึ่ง นะ โซน เอ็ม หนึ่ง เนี่ย แข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยให้เราดูว่าโซนนั้นเนี่ยเนี่ยโซนพวกเนี้ย เนี่ยโซนพวกนี้นะ โซนพวกเนี้ย เนี่ยผมพูดมาปุ๊บทุกคนอ๋อเลยเนี่ยโซนพวกเนี้ย เนี่ยพวกคนเห็นโซนไหมเราจะรู้ได้ไงว่าโซนนี้แข็งแรงจริงหรือไม่แข็งแรงจริงมันจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อโซนที่พวกเราตีเมื่อกี้นี้เป็นอะไรครับเป็นแนวต้านสำคัญของ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า เป็นแนวต้านสำคัญหมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นแนวต้านพวกแท่งคู่แบบเนี้ยที่เราเรียนมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เห็นไหม เออ แต่พอย่อลงมาเนี่ยมันกลายเป็นอะไรครับ มันกลายเป็นโซน demand supply เออ นั่นหมายความว่า แนวต้านนั้นน่ะมันมีไส้ ซึ่งไส้เนี้ยเป็นของจริง เอาง่ายๆเลยเหมือนห่อขนมอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันคืออะไรครับ ไอ้พวกเนี้ยมันคือแนวต้านสำคัญที่เราจะเข้าซื้ออยู่แล้วนะครับ เราจะเข้าซื้ออยู่แล้ว แล้วเราเนี่ยก็ย่อเข้าไปดูว่าเฮ้ยไอ้ห่อขนมเนี้ยมันมีไส้จริงๆไหม ถ้ามันมีไส้จริงๆอ่ะกินได้ หรือมันมีขนมจริงๆอ่ะกินได้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราย่อมาดูแล้วนี่เปรียบเทียบกันเราเห็นแล้วปุ๊บย่อเข้าไปแล้วมันไม่มีโซนแบบเนี้ยนั่นหมายความว่าในขนมเนี่ยมันไม่มีของกินอยู่ในนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นกินไม่ได้ การกินไม่ได้ก็เปรียบเสมือนอะไรครับ เล่นไม่ได้เออแต่คนส่วนใหญ่พลาดนะครับ คนส่วนใหญ่พลาดโดยการที่เข้ามาปุ๊บเข้า เอ็ม หนึ่ง เลย <coughs> เข้า เอ็ม หนึ่ง เลย แล้วก็เห็นขนมแบบเนี้ยเต็มไปหมด แต่พอย่อไปดูที่เอ่อเพิ่มขึ้นไปดูที่ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า กลายเป็นว่าไม่มีซองขนมครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราได้ออเดอร์ก็คือได้ขนมที่มันตกอยู่บนพื้น คือเป็นราคาที่ไม่ดีเข้าใจง่ายไหม อ่ะมาเริ่มเข้ามานะครับ เข้าใจง่ายไหมนะมาดูต่อ พอมาอย่างนี้ปุ๊บ เราจะมาตีโซน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยได้ยังไงอ่ะเราตีมันไปเพราะอะไรดีกว่านะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเข้า เอ็ม หนึ่ง นะ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เราเห็นไหมว่าเราจะเข้าซื้อข้างบนและข้างล่างใช่ไหมครับ มันเป็นจุดแนวรับแนวต้านที่เด้งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เช็ค หรือเราไม่ได้เข้าเป็นโซนเนี่ย เราจะหลงไปเข้าระหว่างกลางตรงนี้ ซึ่งมันเป็นราคากลางนะครับ เป็นราคากลางที่เป็นราคาที่ติด sideway เราก็มีโอกาสถูกลากได้ เออ โอเคไหมนะครับ เออ ในสิ่งที่เกิดขึ้นคือมา นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าต้านเนี้ยจริงไม่จริง ไอ้ตัวนี้นะ มาดูก่อน ปุ๊บ อ่ะ เราจะดูที่เฮ้ย ไอโซนเนี้ยเป็นแนวต้านจริงไม่จริงครับ ต้องมาดูที่ เอ็ม ห้า ครับ ขออนุญาตมาที่ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ขึ้นมาอย่าง อ่ะ เอ็ม ห้า ปุ๊บ พอมาดู เอ็ม ห้า ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือตรงนี้ ทุกคนเห็นไหม ตรงเนี้ยมันคือแนวต้านสำคัญ อ่า เนี่ยมันคือแนวต้านสำคัญ เห็นไหมครับ พอเราเห็นปุ๊บ อ๋อ มันมีซองขนมก็คือแนวต้านสำคัญ เราก็ย่อเข้าไปดูที่ เอ็ม หนึ่ง ครับ เอ็ม หนึ่ง อ้าว เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออนุญาตครับ เราย่อมาดู อ่า พอเราเห็นแล้ว พอได้มานะครับ เอ็ม ห้า มันเป็นอย่างนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าการตีเส้นปุ๊บ มันคือการคาดการณ์ของ time frame ใหญ่ มันจะไม่เท่ากับตรงนี้ แต่เรารู้ได้เลยว่า scope ตรงนี้มันเป็น scope ที่กำลังจะ sideway หรือตีกรอบ supply demand zone เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าเวลาที่เราตีโซนของ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เราเนี่ยไม่ต้องเล่นตรงกลางอยู่แล้ว หรือไอ้ตรงเนี้ยเราไม่เล่น เราจะเล่นแค่ขอบบนกับขอบล่าง ตรงนี้คือตรงไหน ตรงเนี้ยเราไม่เล่น ถูกไหม เราจะเล่นตรงไหน เราจะเล่นตรงนี้ กับตรงข้างบนเท่านั้น อ่า เริ่มอ๋อยัง อ่า เราจะเล่นข้างบนเท่านั้นครับ อันนี้ผมบอกเลยนะ ใครที่เล่น เอ็ม หนึ่ง นะ แล้วก็ <laughs> ชำนาญชำนาญหน่อยนะครับ ในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนี่ย แล้วก็รอได้จริงๆ คือมันรอไม่ได้นานหรอก ก็คือรอให้เข้าตามแนวรับแนวต้านนะ แล้วใช้แบบ control risk อ่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะเติบโตได้เร็วมากนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงว่าคุณ money management นะ ผมกำลังพูดถึงว่าคุณใช้เป็นเกมเร็วอ่ะ แล้วก็ปั้นพอร์ตโดยการ control risk โดยการ money management ข้างนอกไว้แล้วเนี่ย มันมีโอกาสกระโดดได้เร็วนะ จริงๆนะ จากร้อยเหรียญมาพันเหรียญได้ภายในวันเดียวเลยนะ แล้วก็ อืม มันได้ผลอ่ะ อ่านี่ผมพูดนะ ก็คือใครที่คิดแบบนี้อยู่ มัน มันมีความเป็นไปได้นะครับ ในสิ่งที่ผมพูดมันมีความเป็นไปได้ หมายความว่าไงเล่น เอ็ม หนึ่ง ทั้งวันน่ะ แล้วก็ชนนี่ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็เบิ้ลไม้เบิ้ลไม้รัวๆใช่ไหม แล้วก็รีบปิด close ออเดอร์ทั้งหมด แล้วก็ลงมา buy ข้างล่างนะครับ เด้งขึ้นเนี่ย ออเดอร์เยอะๆๆแล้วก็รีบปิดโค้ดทั้งหมด กำไรกำไรห้าหกรอบเนี่ยคุณก็ไปพันเหรียญได้แล้ว อันนี้ผมพูด แต่ไม่ได้หมายความว่าให้สนับสนุนไปทำนะ ไม่แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ ใช้คำว่าเพราะผมก็เคยทำนะครับ จาก สามสิบ เหรียญมา สามร้อย เหรียญภายในไม่ถึงชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็บึ้มไปบึ้มตอน หกร้อย เหรียญนะครับ เป็นเพราะว่าเราอาจจะรอไม่ได้ ผมตัวผมเองรอไม่ได้ นี่ผมแชร์ให้ฟังเฉยๆอ่ะมาต่อครับ มาต่อนะ อ่ะพอมาเป็นอย่างเงี้ย เรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยพอเรา stick อ่ะของ เอ็ม ห้า เนี่ยออกมาตรงนี้ก็คือแนวต้านสำคัญ มันได้ตรงกลางพอดี แต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันกำลังตีกรอบ เราก็ต้องมาดูว่าโซนเนี่ยโซน sell เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ราคามันเทลงมาเนี่ยโซน sell อยู่ไหน อ๋อโซน sell อยู่ข้างบนสุด เพราะฉะนั้นราคาที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่เล่น เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราก็ไม่เล่น เราจะเล่นโซนสูงสุดเลยคือตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ อ่ะอย่างเช่นปุ๊บตรงนี้หนึ่งร้อยจุด โอ้โห ดูดิหนึ่งร้อยจุดนะหนึ่งร้อยจุดต่อเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยจุดต่อสองร้อยจุดก็ได้ เออถ้าจะเล่นนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันต่ำเกินไปนะครับ เราอาจจะสองร้อยต่อสองร้อยก็ได้นะครับ อ่ะเอาเป็นร้อยร้อยห้าสิบแล้วกันนะทุกคนนะนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อ spread ด้วยร้อยห้าสิบต่อสองร้อยเนี่ยมันลงมาปุ๊บเนี่ยเราไม่เล่นนะไอ้ตรงเนี้ยเราไม่เล่นเราจะเล่นตรงนี้เห็นไหมพอเล่นตรงนี้มันไม่ผ่านดันขึ้น เราก็ลองมา sell ที่ข้างบนครับ ดูนะครับข้างบนเนี่ยตรงเนี้ย พอ sell ที่ข้างบนเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตไหมตรงเนี้ยเราไม่เล่นเราไม่เล่น เพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงโซน เอ็ม หนึ่ง นะครับ โดยมันถูกอะไรครับ ถูก เอ็ม ห้า scope ให้รู้แล้วว่า เฮ้ย ระยะเนี้ยแนวต้านเนี้ย supply zone demand zone ตรงเนี้ยมันไม่ได้ปลอม มันคือมันคือมันคือขนมที่มีของจริงๆ เอาง่ายๆมันมีของจริงๆอ่ะ เออนะครับนะพอเข้าปุ๊บมันก็ถูกดีดลง เป๊ะไหมครับ เป๊ะไหมเป๊ะ มันก็เป๊ะอยู่แล้วดิ เพราะว่าคุณเห็นกราฟข้างหน้าอยู่แล้ว ใช่ แต่นี่คือผมกำลังอธิบายให้ทุกคนฟัง เพราะถ้าเกิดว่าผม backtest กลับไปเลย แล้วผมไม่ได้อธิบายในสิ่งที่เห็นมาก่อนเนี่ย คุณจะงงทันทีเลย แต่ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมนะครับ อ่ะ พอเห็นแล้วเนี่ย ดีดตัวลงครับ แล้วก็มาเรื่อยๆ อืม มันพยายามขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วถูกไหม พอมันพยายามขึ้นเรารู้อยู่แล้วว่า ตรงเนี้ยมันคือ side wave ของอะไรครับ เอ็ม ห้า เดี๋ยวทุกคนดู เอ็ม ห้า เห็นไหมนี่ครับ มันคือ side wave ของ เอ็ม ห้า ซึ่งที่เราตีตอนแรกเนี่ยคือตรงนี้ เห็นไหมเรารู้อยู่แล้ว แต่พอเราเข้าไป เอ็ม หนึ่ง เราก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเห็น scope ในการเข้าซื้อ แล้วมันก็คืออะไรครับ ที่ไปที่มาของการได้ราคาดีใน เอ็ม หนึ่ง และที่สำคัญคือมันคืออะไร มันคือปลายไส้ของ เอ็ม สิบห้า เห็นไหม มันคือปลายไส้ของ เอ็ม สิบห้า เห็นเปล่า มันแล้วมันคือปลายไส้อะไรครับ ปลายไส้ของปลายไส้ของ เอ็ม สามสิบ ครับ เห็นไหม นี่คือสอนคีย์แพงมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าที่ผมให้ไปวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์แบบเยอะมากๆนะครับ มาต่อมาต่อนะครับ เรามาดู เอ็ม หนึ่ง ครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแบบพลุบเข้ามาเลยในตลาดครับ แล้วก็มาเห็น เอ็ม หนึ่ง อืมมาเห็น เอ็ม หนึ่ง นะ สาเหตุที่เราเห็น เอ็ม หนึ่ง เสร็จปุ๊บเนี่ย คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปดู time frame ใหญ่ครับ ก็ดู เอ็ม หนึ่ง เลย ปรากฏว่าการที่คุณได้ราคาที่ดูเหมือนดีอ่ะ มันอาจจะไม่ดี เพราะว่า time frame ใหญ่มันบอกไปแล้วว่าเฮ้ย มันเป็นราคาปลอมอ่ะ เหมือนซองขนมอ่ะ คือมันเป็นขนมที่มันตกอยู่บนพื้นนะเปรียบเทียบเป็นราคาที่ไม่ดีนะครับ ของไม่ดี เพราะมันไม่มีซองขนมห่อ มันเป็นอาหารที่สกปรกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะพลาดไปกินแล้วก็ติดเชื้อโรคคือการแพ้นั่นแหละนะครับ ถ้าผมอธิบายง่ายๆ แต่พอมาเจอตอนนี้ปุ๊บอ่าเรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูที่ เอ็ม ห้า ครับ พอ เอ็ม ห้า เนี่ยทะลุลงมาครับ เราก็ยังไม่เห็นอะไรครับ แนวต้าน นั่นหมายความว่าอะไร เราก็ run ไปเรื่อย ตอนเนี้ยทุกคนเห็นไหม ตอนนี้ใน เอ็ม ห้า เนี่ยในระหว่างเนี้ย มันอะไรครับ มันไม่มีแนวต้านสำคัญ นั่นหมายความว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ย ทุกคนเห็นไหม เอ็ม หนึ่ง เนี่ย มันกำลังจะอะไรครับกำลังจะทำแล้วจะมีคนมา sell ตรงนี้ แน่นอนครับ ถ้าเป็น อี พี หนึ่ง เราจะเข้า sell ที่ตรงนี้ถูกต้องไหมแล้วมันได้ผล แต่ถ้าเป็น อี พี สอง นี้ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย ซึ่งต้องบอกว่าเราต้องการโซนใช่ไหมที่จะได้กำไร นั่นหมายความว่าถ้าเรามาดู เอ็ม ห้า ปุ๊บ มันยังไม่เกิดอะไรครับ ยังไม่เกิดแนวต้านสำคัญ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราไม่เล่น โอเคไหม เราไม่เล่น เพราะฉะนั้นไอเนี้ยมันเป็นราคาที่หลอกล่อเราแล้ว เพราะฉะนั้นเราปล่อยไป อ่า ไปไปเรื่อยครับ เห็นไหมถ้าเราเข้าตรงนี้เรามีโอกาสถูกลากนะครับ แต่มันลงนะมันลงนะครับ แต่มันจะถูกลากมามันไม่ใช่โซนที่แข็ง อ่าไปเรื่อยๆครับ ดู เอ็ม ห้า ครับ พอ เอ็ม ห้า ปุ๊บเสร็จยัง เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ อ่าทำแนวต้านแล้วไปเรื่อยครับ ขอก่อน อ่าโอ้โห ทุกคนเห็นแนวต้านไหม นี่คือแนวต้านเห็นไหมครับ พอมันขึ้นมาตรงเนี้ย เราก็จะรู้ทันทีว่าไอเนี้ยคือแนวต้านนะครับ ไม่ทันนะครับ เป็นอะไรนะ อ่ะ อืม ผมขอย้อนกลับไปก่อนนะ แป๊บนึงนะครับ เป็นหวัดไม่ไม่ได้เป็นหวัดนะ แต่ว่าเหมือนพูดเยอะนะครับ ช่วงนี้นี่ครับบังเอิญว่ามีสอนส่วนตัวด้วย แล้วก็สอนส่วนตัวไม่ใช่สอน Forex นะครับ สอนอย่างอื่นนะครับ เป็นวิชาอื่นนะฮะ อ่ามาต่อนะครับ อ่า เอ็ม ห้า นะครับ อ่ะทุกคนเห็นไหมปรากฏว่ากราฟมันเฉลยแล้ว ทุกคนขึ้นมาเราเห็นแล้วว่าเกิดแนวต้าน เรามาดูที่หนึ่งชั่วโมง เราก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ ตอนเกิดตรงเนี้ย เรายังไม่เล่นนะ ตอนเกิดไอเนี้ยยังไม่เล่นนะ พอมันเข้าสู่ตรงนี้ ไอแนวต้านมันเกิดทันที เอ็ม ห้า นั่นหมายความว่าไอโซนเนี้ย เล่นได้ โอเคไหมคือมันเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมารอ sell ที่ตรงนี้ นะครับ รอ sell ที่ตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็จะมารอ sell ได้ เพราะมันเป็นโซนใหญ่ เราก็ตีราคาลงไป นะครับ หรือไม่ก็แนวต้านพวกนี้เล่นได้หมดเลย โอเคไหม อืม เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอีกทีนึงก็สามารถเล่นได้นะ อ่า เห็นไหมตรงเนี้ยเล่นได้หมดเลย โอเคไหมนี่มันคือโซนนะ จริงๆ ถ้ามันมีมี limit เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอไอไอเวลาที่มันเล็กลงไปอีกมันก็เล่นได้นะครับ อ่ะจบไปละ มาดูที่ เอ็ม ห้า ต่อครับ อธิบายต่อนะครับ อ่ะในขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นเนาะว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เอ็ม ห้า มันลดลงมา เอ็ม หนึ่ง เป็นอย่างนี้ นั่นหมายความว่าตอนเนี้ย ถ้าเราตีโซน เอ็ม ห้า คือข้างบนเลย มันคือจุดที่เข้าซื้อได้ มันคือโซนนะ ตรงนี้เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเราเข้าไป เอ็ม หนึ่ง ปุ๊บเนี่ย เห็นราคายิบย่อยไหม ราคายิบย่อยก็ยังเข้าไม่ได้ เราเข้าได้คือโซนที่อยู่ข้างบนครับ เนี่ยตรงเนี้ยเราเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่า เอ็ม ห้า มันยังไม่เป็นอะไรครับ เนี่ย เอ็ม ห้า มันยังไม่เป็นแนวต้าน นั่นหมายความว่าแนวต้านเนี้ยเราไม่ซื้อ เพราะซื้อปุ๊บจะถูกลากทันที เราจะมาซื้อที่ข้างบน เนี่ย นะครับ ซื้อที่ข้างบน อืม ดูนะ เห็นไหมถูกลากไหม มันไม่ยอมลงเพราะว่า เอ็ม ห้า มันไม่ได้สกังไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโซนด้านบนเนี่ยจะแข็ง ผมอยากให้มันชน อ่ะ ตอนนี้ชนแล้วครับ ทุกคนเห็นไหม พอชนครับ นี่คือโซนที่แข็งแรงของ เอ็ม ห้า เรา เรามาดู เอ็ม ห้า เห็นไหม ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ แล้ว เอ็ม ห้า อยู่ตรงนี้ตอนแรกเราตี แต่ว่า เอ็ม หนึ่ง บังคับให้เรา sell ด้านบน เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่สวยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสแพ้นะ เพราะผมก็จำกราฟไม่ได้แล้วว่ามันเป็นยังไง ถูกไหม ไปเรื่อยครับ เออ เห็นไหมกราฟเนี่ยติดโซนเราเป็นไงฮะ มีโอกาสกดตัวฮะ เห็นไหม กดตัวลงมาไหม เออ ไปเรื่อยครับ เหมือนจะทำรับสำคัญแล้วนะ ถ้าอย่างนี้ดูทรงนะครับ ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเรายึดมั่นครับ เพราะว่าเราอ้างอิงจาก time frame ใหญ่คือ เอ็ม ห้า ดูนะ เอ็ม ห้า เป็นไงฮะ เอ็ม ห้า เนี่ยยังบังคับ sell อยู่เลย เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกดตัวต่อ นะครับ กดตัวต่อไปเรื่อยครับ อืม ไปเรื่อยครับ โอ้โห เดี๋ยวดูทรงแล้วนะ เออ ไปเรื่อยครับ อืม โอ้โห กราฟไม่ยอมลงครับ และที่สำคัญคือถ้าดูนะ ตอนเนี้ยกราฟเนี่ยทำฐานเรียบร้อยแล้วนะครับทำฐานเรียบร้อยแล้วว่ามีโอกาสขึ้นต่อ ออเดอร์เนี้ยมันเป็นออเดอร์ที่อ่าถ้าเราเห็นแบบเนี้ยเราก็อาจจะขยับ เอส แอล ลงมา หรือเตรียมใจนะครับว่ามันมีโอกาสเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว แต่ไม่เป็นไรถ้าเราเล่นถูกเทรนด์เราก็ปล่อยเลย นะครับ เราเล่นถูกเทรนด์ตอนนี้คือเทรนด์ขาลงและ เอ็ม ห้า มันบังคับลง เอ็ม สิบห้า บังคับลง ปล่อยได้นะครับ อืม ปล่อยได้นะครับ ไปเรื่อยครับ โอ้ยทรงนี้ลงแน่ๆนะครับ มีโอกาสลงสูงนะครับ มา ชน ที พี ไหม อีกนิดเดียวนะครับ ชน ที พี ไม่ชนนะครับ อีกนิดเดียวนะ ไม่ชนนะครับ อ่ะ พอกราฟไม่ชนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราสามารถปิดออเดอร์ได้นะครับ หรือแบบ เฮ้ย มันอีกนิดเดียวเราชน บางคนปิดมือไปแล้ว แต่ถ้าไม่ปิดมือทำไงครับ มาเช็คที่ เอ็ม ห้า ครับ <coughs> พอมาเช็คที่ เอ็ม ห้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้เจ้ามันยังไม่บังคับเล่นอะไรครับ มันยังไม่บังคับเล่นอะไรครับ sell เอ้ยมันยังไม่บังคับเล่น buy ขออภัย เราเห็น M เอ็ม ห้า ไหมสิ่งที่เกิดนะครับ สิ่งที่เห็นคือทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นมาเรายังมีโซนนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็มาหาข้อแก้ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าออเดอร์นี้พลาดเราก็มา sell ที่ข้างบนนี้ได้ ซึ่งเข้ามาที่ เอ็ม หนึ่ง ครับ <coughs> เราเห็นเลยว่าอ๋อมันเป็นโซนใหญ่นี่ข้างบน มา sell ที่ข้างบนเนี้ยได้อีก คือแนวต้านเนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ ตรงเนี้ยได้อีก <coughs> ซึ่งมีสองโซนเลยอยู่ข้างบนก็ sell ได้อีก บริเวณข้างบนเนี่ย เล่นได้ เออ อันนี้ถ้าพูดถึงว่ามันทะลุขึ้นมานะ เออ ไปเรื่อยครับ อืม กราฟกดตัวครับ อืม ถูกทะลุมาเรียบร้อยนะครับ แล้วเราอ่านเกมมาแล้วว่ามันมีโอกาสดันขึ้นมาต่อนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะแก้เกมที่ออเดอร์แรก เราได้ออเดอร์แล้วครับ เห็นไหมครับ ออเดอร์กดตัวอย่างแรง เออ อย่างแรงเลย เห็นไหม อย่างเร็วด้วยนะครับ พอลงมาเกือบชน ที พี แรก มันคือการที่เราแก้ไม้ หรือเราวางแผนล่วงหน้าไว้แล้วว่าโซนที่แข็งแรงคือโซนนี้ เห็นไหม โซนนี้ถ้าขึ้นมาอีกฉันก็จะได้โซนนี้นะครับ ไม้นี้ชน ที พี อย่างยังนะครับ อีกนิดเดียว ไอ้ลงมาเนี่ยแนวรับกลายเป็นแนวต้านเลยไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องสนใจเราเล่นแค่โซนเห็นไหมกราฟลงมาชน ที พี ไหม ชน ที พี เห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นในรูปแบบโซน แล้วถ้าเกิดว่าลองคิดภาพตามนะ ถ้าคุณเข้าใจใน scope แบบนี้ สิ่งที่ผมสอนแบบนี้ เข้าใจในโซนแบบนี้ เข้าใจว่าอะไรคือซองขนม เข้าใจว่าอะไรคือขนมจริงๆ เข้าใจว่าอันนั้นขนมคือกินไม่ได้ คนทุกคนก็จะรู้ว่า อ๋อ มันเป็น มันเป็นโซนนี้ มันสามารถเล่นได้ พอลงมาเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ scope ที่ อันนี้มันคือ เอส แอล หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดอะของทองคำเองทุกคนนะ มัน time frame หนึ่งนาทีอะแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำ scope ไว้ห้าร้อยจุดอะแล้วคุณสามารถซอยไม้ตามแนวต้านแบบเนี้ย ได้ <coughs> จินตนาการภาพตามนะ ซอยตามแนวต้านแบบเนี้ย <coughs> แนวต้านแบบเนี้ย แบบเนี้ย โดยการซอยไม้ให้ได้เปรียบตลาด เออ เวลา เอส แอล ขาดทุนน้อยกว่าที่ได้ ทุกคนก็จะกลายเป็นการคุม Money Management ได้โดยปริยาย โอเคไหม ได้โดยปริยาย โดยที่เราฉลาดในการวางแผน <coughs> ถ้าตรงนี้โอเคเติมไม้ตรงนี้แก้ไม้ตรงนี้ได้ ทำแบบนี้ได้ สลับไม้เล่นได้ นะครับ ทุกคนจะกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่มีคุณภาพนะครับ เออ นะครับ แน่นอนเราอาจจะ backtest ดูเหมือนกราฟที่เห็นแล้ว แต่ตอนนี้คุณถามจริงว่าคุณจำได้ไหมว่ากราฟเป็นยังไง คุณจำไม่ได้หรอก ผมก็ยังจำไม่ได้เลยว่ากราฟตอนนี้เป็นยังไง ไม่รู้ว่ามันลงหรือมันขึ้น โอเคไหม มันลงหรือมันขึ้นนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันขึ้นมาตรงเนี้ย มันก็จะมีโอกาสร่วงลงต่อนะครับ <coughs> เห็นไหม อ่ะ ขึ้นมา รอให้มันขึ้นมาครับ เห็นไหม ชนเส้นเราแล้วร่วงเลย แล้วกำลังจะชน ที พี ชน ที พี ไม้สอง win ไปสอง เห็นไหมครับ เพราะมันเป็นโซนที่ถูกบล็อกไว้แล้ว แล้วก็อ่ะถ้าเปรียบเทียบถ้าดูนะ หนึ่งนาทีเนี่ย มันคืออะไรครับ ขนมใช่ไหม มันคือขนม แล้วเราไปดูซิมันมีขอบขนมอะ ซองขนมควบคุมมันไหม มาดูซิณบริเวณตรงนี้ นี่ ถ้าผมจะตีโซนนะ บริเวณตรงนี้ ปุ๊บ แล้วมาดูที่ เอ็ม ห้า อ่ะ <coughs> เอ็ม ห้า เสร็จแล้วปุ๊บ สิ่งที่เห็น เห็นอะไรไหมครับ มันคือโซนอะไร แตะที่แตะปลายไส้อะมันคือโซนอะไร มันคือโซนนี้ มันคือโซนที่มีซองขนมอยู่จริงๆ มันคือโซนที่มีแนวต้านอยู่จริงๆอ่ะเดี๋ยวทุกคนงงว่าตกลงให้กินขนมอะไรอย่างนี้ครับ เออ นะฮะ อ่ะ โอเคไหมนะครับ แล้วนี่แหละ คือ trig โซนนะครับ trig zone ไม่ต้องไปดู เอ็ม สามสิบ แล้วดูแค่ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า แล้วตีโซน เอ็ม หนึ่ง ให้แข็งแรง โอเคไหมครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กับ อี พี นี้นะ โอเคนะครับ ก็ในระหว่างนี้ผมขออนุญาตนะครับ อ่าสำหรับ Gold Scalping นะ ก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวจะ ประชาสัมพันธ์อีกสักหน่อยนะ เดี๋ยวกลัวทุกคนเบื่อนะ อาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะปิดรับสมัครนะครับ ก็สำหรับ One Shot Scalping นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเทรดท่าเดียวเสียวทั้งตลาดสำหรับใครที่อยากจะ scalping time frame เล็ก time frame ใหญ่นะครับ สามารถเทรดได้ทั้งวันก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ แล้วก็มีแถมในเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น checklist นะครับ checklist ในการก่อนเทรดว่าเราจะต้องเตรียมตัวแบบไหนบ้างนะครับสำหรับคลาสนี้ฝากไว้ด้วยเด้อนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ